ดเพิ่นแต่งตัวให้ลูกชายเนาะ แม่เถียงกันก็แต่งตัวกันดีเด้
เสียงสุดบทแล้วค่อยแต่งขันมาบัดนี้
แต่ว่าหาโก้อะไร
ใส่โก้แล้วเนาะผม
คอปเตอร์นี่มาอีกยังไปเอาไปเก็บไปลวก
เรียบร้อยแล้ว คือกันพวกม่วงกันสิแม่
ตกลงบักม่วงหรือบัก
ครับบักซิดาค่ะ
โอ้
เอาที่ด่าไปแม่แดกว่า
ผู้ใดยิ้มให้เจ้า
นี่นี่นี่
เขาก็ซื้อมาอยู่ใส่บาทอันนี้แม่
อย่างบอด
จอนหัว
นี่อยู่ในกล่องประดับเครื่องประดับบอดอยู่ทั้งรถบ้านพี่เราไอ้ทั้งรถบ้านพวกจอน
ให้เปิดห้ามใดทุ่มหนึ่งอะไรนี่
กันนั่นแหละก็บอกพิธีก่อนไปแม่พิธีก่อน
เขาบอกขอบคุณ
แม่ขอบคุณสปอนเซอร์
เคาน์เตอร์
ทีมงานโอ้ยนี่คือกินแต่แซ่บมันมันสมแม่
มัน
มองมัน
พี่น้องให้ซื้อบัตร
ม่วงมัน
จองตัวปักลิงก์ไว้ด้วยนะคะ
มาใส่สุดเตอร์เด้อขึ้นเปิด
อันคือได้ขึ้นเปิดแล้วพอมาได้ลูก
เดี๋ยวนี้ได้บอกครับ
เครื่องเพชรบอล
ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัดให้แล้วหนู
เดี๋ยวปิน
มีสคริปต์อยู่
ทำพี่ตอง
มีสคริปต์อยู่เขาเสริมเอา
คอปเตอร์แล้วแล้วแต่งตัวแล้วแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์เปิดแล้วนะคะ อีกสักครู่นะคะ
เท่าขึ้นไปเท่าก่อนวันพอจบแล้วไม่ยังเห็นกับร้องเพลงถ่ายเลย
คำสั่งจากบอสนะคะ
มีสมควรแล้วนะฮะ
เตยล่าบอกมาใส่สุดเตยขึ้นเปิดแล้วคานสีสับ
เวอร์
ขอใส่ชุดใหม่แล้วกันขอใส่ชุดใหม่ขึ้นเปิด
อุ้ย
เพลงหน่อยเพลงเฉย
มือแรกนี่อุไรมันเป็นจะถือด้าหลายอยู่อะมือแรกต้องรอสปอยนิดนึง
เลยมันเป็นผู้เนี่ยสงสาร
อุ้ย
ของเพลงใส่มงกุฎอะไรกูเต๋อ
โอ้ย
มุ่งเพลง
บอกเขาเตือนอุไรมันสัวค่ะคุณท่านบอส
ไปเอามาลูกต้นดอก
คอปเตอร์ว่าเฮ้ยคอปเตอร์ให้สปอยแล้วก่อนหมู
กันนั่นละเอามาเลย
อุ้ยน้องเพลงกับคู่ออปชั่นเลยเนี่ยนี่
ที่ขึ้นนะบ่เป็นม่วงใส่
เดี๋ยวพาไปหาน้องเพลงก่อน เบอร์ใส่ม่วงของมันอีกจังหน่อยนี่
ใส่ม่วงไหน
มันอยู่นี่หนูเก็บไว้นี่
เออนั่นดิโอ้แม่ฉันจะใส่
น้องเพลงก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไลเปิดแล้วอีกจังหน่อยนะคะ พี่น้อง
ใส่อะไรก็ได้นะ
แม่เอาชุดไหนไปบ้างคะ
บอสกำลังทำผมนะคะ เดี๋ยวจะไล่เปิดแล้วอีกสักครู่นะคะ ซื้อตั๋วนะคะพี่น้องเพจซื้อตั๋วหน้าลิตาไลทุกรอบที่นี่ หรือว่าลิงก์ที่ปักหมุดให้นะคะ รอบที่ 175 100 บาทเท่านั้นนะคะ บอสจัดเป็นรอบพิเศษให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนหมู่เด้อทางออนไลน์เด้อ ก่อนเราจะไปงานเจ้าภาพวันที่ 14 กุมภานะคะ วันนี้แสงทองฟินแลนด์ล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะคะ พี่น้อง เป็นครั้งแรกนะคะ
บอกเอาไอ้
แบบ full option นะคะ
ไอ้บอลโอนก็ได้
นี่
นนท์แมวนะ
เดี๋ยวไปซอยต่อน้องขอบคุณหลาย ๆ จ้า พี่แมวเหมียวแอปเปิลบีคอยซื้อตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนของวงแสงทองฟินแลนด์เฮ้านะคะ พี่น้อง อยากเห็นน้องเต้ยน้องเต้ยใส่ขนตา พี่เนยก็ใส่ขนตาจัดเต็มอีหลีมื้อนี้
มันชุดอาหาร
ทุกคนจัดเต็มมากนะคะ สุดเพชรเหลี่ยมหยาบหยาบมื้อนี้ทุกคนต้องแต่งหน้าเข้มเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องเพราะว่าเขาใส่สุดเพชรนี่มันก็สิเหลี่ยมหยาบหยาบก็สิรอสวยทุกคนนะคะ
กล่องมันบ่มีโกะเด้มันมีแต่โกะห่างมันอะอยู่ในอัน
นั่นแหละนั่นแหละ
เดียวนะ
เบอร์แบบรอมาใส่เข็มขัดแล้วแล้ว
บ่มันโกใหญ่โกหน่อย
เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามันบ่มีเก่ามือมา
เพิ่นมีหลายชุดอยู่ชุดอันเต้ยชุดหยังเพิ่นก็มีหลายสีอยู่เคาน์เตอร์มีกี่ชุดนะ กี่ชุด
เอาออกกันก็ได้หนู
ชุดใหม่กำลังทำครับ
เอ้าสีน้ำเงินอ๋อชุดแม่กำลังสั่งอยู่พี่น้องใจเย็นๆเด้อนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้านะคะพี่น้องว่าจะไลฟ์เปิดแล้วนะคะ